คอยทองแสนครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้พี่ดูว่าบ้านผมอยู่ไหนนะครับ บ้านผมจะ เอ่อ ทำไมมันแหลกจัง บ้านผม เออนี่คือบ้านป้าใช่ไหม เนี่ยพี่ ข้ามสะพานมานี้ครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายลงมาตรงนี้ผ่านวัดไซมูล นะครับ ผ่านวัดไซมูล แล้วก็ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้ว เราเลี้ยวเข้าซอยนี้ครับนี่ครับ เลี้ยวเข้าซอยครับพี่ป่าคอยทองแสนขันครับ ซอยนี้เลยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเป็นบ้านของผมเลยนะครับถ้า เอาใหม่นะ ถ้า อันนี้คือบ้านท่าใช่ไหม แล้วก็ ขี่รถมาดึงดึงแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี้ครับ แล้วก็ ตรงเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็จะเห็นซอยตรงนี้ครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ บ้านผมก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูเลยอะ เลยบ้านผู้ใหญ่มานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดู นี่ครับบ้านผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ตรงไปนะครับ นี่ครับซอยนี้เลยครับนี่ครับซอยนี้เลยครับ นี่เห็นไหม เห็นลูกรอยอันนี้เห็นไหมเนี่ยซอยนี้เลยครับ แล้วเนี่ยซอยตรงนั้นน่าจะเห็นหลัง หลังคาสีน้ำเงินอ่ะ บ้านผมชั้นเดียว นะผมจะไปให้ดูให้เร็วๆเลย เดี๋ยวจะลงให้ดูอะบ้านผมอะ สำหรับป่าคอยทองแสนขันนะ เนี่ยจะเป็นหลังคาแต่มันชั้นเดียวอย่างนี้เลย นี่ก็จะเป็นบ้านผมนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว ก็ มาให้ถูกแล้วกันนะครับ ถ้าจะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube อ่ะ อ่ะแค่นี้แหละครับ บ้านผมอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย